สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะใครๆก็เข้าครัววันนี้เราจะมาทำเนื้อตุ๋นฮ่องกงกันนะคะ ซึ่งเนื้อตุ๋นฮ่องกงเนี่ยเราจะใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะในการตุ๋นนะคะเพื่อให้เครื่องเทศทั้งหมดเนี่ยเข้าเนื้อและเพื่อให้รสชาติออกมาเนี่ยนุ่มนวลก็เรียกว่าเวลาทานเข้าไปเนี่ยเหมือนละลายเข้าไปในปากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเครื่องปรุงนั้นมีอะไรบ้างค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเรามาดูสิคะว่าส่วนผสมนั้นมีอะไรบ้างนะคะส่วนผสมหลักเลยเนี่ยนะคะก็เป็นเนื้อวัวนะคะส่วนนี้เป็นเนื้อน่องลายนะคะ เพราะว่าจะมี มันแทรกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลกรวดนะคะ แป้งมันค่ะ น้ำเปล่านะคะ โป๊ยกั๊กนะคะ เม็ดผักชีค่ะแล้วก็อบเชย3อย่างนี้นะคะเดี๋ยวก่อนที่จะนำไปต้มเนี่ยนะคะเราจะนำไปคั่วก่อนนะคะแล้วเราก็จะนำใส่ผ้าขาวบางเพื่อลงไปต้มอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใบกระวานค่ะแล้วก็ขิง เมล็ดผักชีบุบเรียบร้อยแล้วนะคะ กระเทียมค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ เต้าเจี้ยวบดค่ะ น้ำมันหอยนะคะแล้วก็ซีอิ๊วดำค่ะ ค่ะสำหรับอัตราส่วนท่านสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ค่ะค่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการปรุงต่อไปได้เลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเรามาดูขั้นตอนแรกของการปรุงเนื้อตุ๋นฮ่องกงกันนะคะว่าเริ่มต้นจากอะไรเราตั้งไฟนะคะให้น้ำร้อนนะคะเดือดแล้วเราก็ มีถุงผ้าที่เรามี3อย่างนะคะที่เป็นสมุนไพรนำไปคั่วนะคะก็จะมี โป๊ยกั๊กนะคะแล้วก็ มีอบเชยนะคะ แล้วก็ในนี้เราจะเพิ่มกระเทียมกับ ลูกผักชีแล้วก็ พริกไทยป่นนะคะเพื่อไม่ให้ น้ำมันขุ่นนะคะเราจะเก็บไว้ในถุงผ้าถุงผ้าเนี่ยหาซื้อได้ทั่วไปนะคะ รู้สึกจะราคาประมาณ15 บาทนะคะจะมี2ถุงค่ะ เบื้องต้นนะคะเราจะใส่ขิงก่อนนะคะ ใส่ขิงเพื่ออะไรเพื่อดับกลิ่นคาวของเนื้อค่ะ ค่ะแล้วเราก็จะใส่เนื้อลงไปนะคะ ค่ะ ในระหว่างนี้เราก็จะหย่อน ถุงเครื่องเทศนี้ลงไปนะคะ ปิดฝาไว้สักครู่หนึ่งนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถปรุงรสได้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูอีก1ชั่วโมงถัดมานะคะ ว่า เนื้อเนี่ย พอจะสุกนิ่มบ้างหรือยังนะคะ แล้วเราจะปรุงรสช่วงนั้นค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมคะ ตอนนี้ครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะ เรามาดูซิว่าเนื้อตุ๋นของเราเนี่ย สุกได้ที่หรือยัง โอ้ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แต่ยังไม่เสร็จนะคะ เราจะต้องปรุงรสกันค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันก่อนนะคะ ตอนนี้ก็จะเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราจะปรุงด้วยซีอิ๊วขาวก่อนนะคะ เทลงไปเลยค่ะ น้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วดำเนี่ยเดี๋ยวเราจะเหลือไว้นิดนึงนะคะ ไว้ใส่ตอนท้ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะเราจะดูหลังจากที่น้ำมันงวดลงไป เราอาจจะต้องเติมน้ำเพิ่มนะคะ แล้วก็ เอกลักษณ์ พิเศษของความเค็มค่ะ ก็คือเต้าเจี้ยวนะคะ เราจะใส่ลงไป ใส่น้ำตาลกรวดลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ค่ะ น้ำจะออกสี น้ำตาลคล้ำนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขา สุกเปื่อยไปอีกประมาณ3ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งนะคะ ว่าเป็นยังไงอ้อ เดี๋ยวค่ะ ใส่ใบกะวานลงไปด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาแล้วเราจะไปรออีก3ชั่วโมงนะคะ ว่าเนื้อเปื่อยของเราจะเปื่อยได้ที่อย่างไรนะคะ เอาละค่ะท่านผู้ชมคะ4ชั่วโมงที่ผ่านไปเนื้อวัวตุ๋นของเราเปื่อยได้ที่แล้วค่ะ ใช้ช้อนแตะลงไปนี่นะคะ เนื้อก็เรียกว่า ตามช้อนเลยล่ะค่ะ มาตามช้อนเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะ เราจะละลายแป้งมันลงไป นะคะ เพื่อทำน้ำแดงเนี่ยนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราเทลงไปเลยนะคะ ค่ะ แป้งมันจะทำให้ น้ำ ซอสเนี่ยนะคะในนี้นะคะ มีความเหนียวค่ะเหนียวข้นนะคะแล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ จะมีความยืดหยุ่นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เอาละค่ะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนื้อวัว ตุ๋นของเราอะนะคะ เนี่ยค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะตักใส่จานนะคะ ค่ะ รสชาติที่ได้จะต้องมีความหวานหอมของน้ำซุปนะคะแล้วก็ มีความ เรียกว่ามีรสเค็มนำนะคะไม่ใช่หวานนำนะคะ แล้วก็จะมีน้ำขลุกขลิกค่ะ ใบกระวานออกก่อนก็ได้นะคะ และหากเรามีผักกาดหอมนะคะเราก็ใช้ผักกาดหอมนี่ค่ะ แต่งนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ เนื้อวัวตุ๋นสูตรฮ่องกงนะคะ ลองทำดูค่ะสำหรับอัตราส่วนค่ะสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv วันนี้สวัสดีค่ะ